น้องคนเดิมอีกแล้วอ่ะ ถ้าผมดูอีกอันนี้ มันจะไม่ดีกับคนอื่นหรือเปล่าอ่ะหรือว่าต้องเบิ้ล มา แต่ผมเห็นน้องแนทแล้วแบบ มือมันแบบ เอาไว้คราวหน้าน้องส่งน้องแนทมาวันพุธ เดี๋ยวผมดูวันพุธ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตเราแก กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวาสเราก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วงวันเสาร์เมามีมก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านนะครับจะส่งมีมมาร่วมสนุกกันนั่นเองอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงจะมีมีมซ้ำหรือไม่หรือว่าจะหาแค่ไหนไป น้องธนากรมาทาส่งครั้งที่3ครับยังไม่ได้ออกเลยครับพี่ชีวาสโอ้ผมเห็นเนื้อเพลงแล้ว อัน1 2 3 4มันบ่เนี่ย นาซีแมนนี่ครับแต่ว่าเป็นสำลีขายหวยสำรวยขายสี เดี๋ยวเรามา challenge กันทีหลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมก็ฝึกพ่อแรปมาก็เกือบ2 เดือนเต็มๆวันนี้ก็
โอเคมา
ถึงเวลาละผมว่าถึงเวลาละที่จะร้องให้ทุกคนได้ฟังนะครับ
ผมว่าแป๊กตั้งแต่ท่อนแรก
สำลีขายสีสำรวยขาย
<laughs> ไม่ใช่อะไรนะอันนี้ไม่ใช่พลังการเดา 300% นะเพราะคลิปมัน20วิเพราะฉะนั้นเราดูออกนะครับ เดี๋ยวผมลองดูมั่ง สำลีขายหวยสำรวยขายสีลีขายหวยสำรวยขายสี ขายหวยสำรวยขายสีหวยสำรวยขายสีสำรวยขายสีรวยขายสีขายสี สี แล้วคราวนี้ต้อง reverse ใช่ไหมสีสีขายสีขายรวยสีขายรวยสำ ไอ reverse นี่ไม่ได้ละ ยังไงลิ้นก็ไม่พันเนี่ยน้องธนลบแมวน้ำมาจากไหน โอเคไม่ต้องแมวน้ำนะครับ มันคือ AI Gen เดี๋ยวนี้ AI Gen ทำอะไรแบบแปลกๆมาเยอะมากครับ ไอคนอย่างเรานี่แหละเป็นคนมอบคำสั่งแปลกๆให้มันทำแม่น้องยูกิจังแถมค่ะพี่ซีวดะ ซืนายโยชิ ใครอีกเลยเนี่ย ผมอาจจะจำไม่ได้นะครับเห็นผ้าเหลืองแล้วนี่กูจะบาปไหมเนี่ยแอร์เย็นเจี๊ยบ มันยังไง อะ โอเคไม่เย็นเลยเปิดประทุนอีกต่างหาก แถมยังเป็นรถอีแท็กนะครับหรืออีแตน ไม่รู้ว่าภาคไหนเรียกว่ายังไงนะครับ เพื่อนผมเคยสตาร์ทแล้วคันสตาร์ทแม่งฟาดฟันแตก <laughs> น้องชัดชัยครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับมันสองมะมีม มันคืออีหยังสิ
Think before you pull.
อ๋อเกม โฆษณา
Why are you so slow?
แล้ว
You stupid Think before.
อีหยังสิ โอเคผม get แล้วล่ะว่ามันหมายความว่ายังไงแต่นั่นแหละมันคือเกม โฆษณาที่ไม่มีอยู่จริงนะครับ รู้สึกว่ามีคนทำให้มันมีอยู่จริงแล้วนะน้องไมค์ต้องลำบากคนไหนก่อนอาโบ อยากออกคลิปอีกครั้งครับ เอาไอซีวาซึกเอา อีหยังนี่ อือหือ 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 เก้าอี้พัง โอเค โต๊ะพัง โอเค ไอโต๊ะพังไม่ใช่นี่ครับแต่เก้าอี้พังไอหมาพันธุ์นี้มันไม่ค่อยกัดคนไม่ใช่เหรอ อันนี้แปลกอันนี้แปลก ผมเคยเลี้ยงนะครับผมรู้หรือว่ามันกัดวะน้องรณภพ ส่งครั้งที่3ครับพี่ฟิล์ม มีหลายอย่างจะเกิดขึ้น แต่ผมว่าโอเคอ้าว มันเข็มขัดสั้น ผมไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น ทักษะการเดา 300% ของเราหดหายไปแล้วมันหรือครั้งที่2ครับพี่ CVS ยังมี S อีกนะ นั่นไง CVS โอเครู้สึกว่าควรไปอยู่วันพุธ โอเคโอเค ตุ๊บ เอ้า เข้าหัวเข้าหัว เข้าหัว มันอยู่ในขอบเขตทักษะการเดา 300% ของผมเนี่ย มันเข้าหัวอยู่แล้วแบบนี้ ส่งครั้งแรกครับพี่ชีเวสผู้มีล้อรถบรรทุกครอบเฮ้ยมันเหมือนล้อรถจริงๆเหรอวะเนี่ยความในใจของคนอาหรับตอนเจออะไรไม่รู้บินได้ ของออตโตมัน
จะใช้เทคโนโลยีในการโกงหาบิดาท่านหรือ ท่านล่องลอยบนอากาศได้ท่านคิดว่าท่านงามเด่นหรือ
อืม
ไอ้องคชาตไอ้ไร้ความสามารถไอ้องคชาต
อืม อืมอืม
ข้าพเจ้าเล่นการละเล่นนี้มาสองรอบข้าพเจ้าก็เจอแต่ท่านไอ้โกงบิดาท่านสิ้นชีวาบิดาท่านสิ้นชีวาโกงหาบิดาท่านหรือบิดาท่าน
อืม อืมอืมอืม
ท่านผู้จัดการขอรับแก้ไขทีขอรับถ้าเจ้านี่มันระบาดอาจจะมีคนสิ้นชีวาเกิดขึ้นนะขอรับท่านผู้จัดการขอรับแก้ไขทีครับ สวัสดีครับได้ยินไหมครับท่านผู้จัดการ
อืม โอเค ก็เป็นคำสบถที่สุภาพและไพเราะมากเนี่ยน้องโยชิโนะส่งครั้งที่5ค่ะพี่ชีวัตใส่หูฟัง รอรถติดไฟสีที่ขอบล้อ อือหือ
ยังลัดถุงมาหากำฝากหน้า
อ่ะ เดี๋ยว
เด้
<laughs>
อแม้งานแต่งพุ่นเลอขึ้นว่างาน
แต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งรุ่นที่ผมใส่ก็เป็นรุ่นซีโร่ขาแว่นมันบางมากหมดปัญหาฟันฟานมาหักขาแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงที่ช่วยรักษาตาเราจากแสงสีฟ้านั่นเองช่วยถนอมสายตาด้วยใช้โค้ดชีวัตลด100 บาทลิงก์อยู่ข้างล่าง ผมเชื่อว่าเพลงต้นฉบับไม่ใช่เพลงนี้ด้วยซ้ำนะหรือเปล่าวะหรืออาจจะเป็นเพลงนี้ เหมือนไม่ใช่ครอบครัวไทยด้วยอ่ะ หรือครอบครัวไทยวะ ถ้าใครรู้ นาม TikTok คนนี้นี่ครับบอกผมมาด้วยว่ามันของจริงหรือเปล่าโอ้น้ำตาไหลแล้วเนี่ยน้ำตาเล็ดมิสเตอร์นาโร่สวัสดีครับอ้ายชีวัตไม่ได้ออกนานขอออกหน่อยครับผมและผองเพื่อน แล้วทำไมผมมาก่อนเพื่อน <laughs> แล้วผมออกนอกหลักจากเพื่อน โอเค แล้วก็เละหมดทุกเพื่อน เพื่อนก็เละหมดทุกคนบีมคุงมีมซ้ำ ถ้าใครไม่ได้ออกนะครับ1มีมซ้ำ2ผมเคยดูแล้ว3มันลงไม่ได้ด้วยเหตุผลบางประการนี้ครับเพราะฉะนั้นอย่าน้อยใจเปลี่ยนมีมทุกอาทิตย์เชื่อผมน้องกิติศักดิ์ส่งครับคุณพี่ที่เอาล้อสิ มันเป็นล้อรถ10 ล้อ ไอ้นี่ก็มีมซ้ำนะอีกสักอันของสักอันรอบที่3อันนี้ล้อผมอยู่ใช่ไหมเนี่ย แล้วยังไงโอ้ยมีมน้อง
ใครขยับกางเกง
มีมน้องเองด้วยนะครับแต่ ผมว่าไปอยู่วันพุธแบบนี้ <laughs> ไปอยู่วันพุธเถอะน้องคนเดิมอีกแล้วว่า ถ้าผมดูอีกอันนิด มันจะไม่ดีกับคนอื่นหรือเปล่าอ่ะหรือว่าต้องเบิ้ล มา แต่ผมเห็นน้องแนทแล้วแบบ มือมันแบบ เอาไว้คราวหน้าน้องส่งน้องแนทมาวันพุธ เดี๋ยวผมดูวันพุธน้องฟีโน่ ST ส่งครั้งที่ 3,000 ครับไม่เชื่อคลิปพี่ยังไม่ถึง 3,000 เลยเนี่ย
ขอขอบคุณเจลแต้มสิวตราอีกัวน่าใช้เพียง1สัปดาห์จากสิวบนหน้าจะกลายเป็นรอยแผลเป็น
อือหือ
ยาสีฟันตราพระอินทร์กินมะเฟืองใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องใช้แล้วฟันไม่เหลืองยินดีคืนเงิน
อืม
ขอขอบคุณชุดเครื่องนอนตราบักงิ้วเบดดิ้งหลับสบายไร้รอยต่อทอครึ่งผืนหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
อือหือ
โรงน้ำแข็งตราฟอร์มาลีนน้ำแข็งดีมีมาตรฐานซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานอ้าวยังไม่ละลาย
อืม มันก็ดีนะ
ขอขอบคุณน้ำตาลตราน้ำอ้อยรสชาติหวานหยดย้อยใส่มากใส่น้อยก็ไม่หวานเหมือนเดิม
โอเคมีมโฆษณานะครับ อือหืออืมอืมอืม <laughs>
ขอบคุณครับผมขอบคุณวัยรุ่นทุกท่านด้วยนะฮะมีโอกาสได้พบกันใหม่อย่างแน่นอนกับพวกเราทีมงานอาภาพรนครสวรรค์วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สมกับเป็นมีมส่งท้ายนะครับเลิกแล้วค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากและก็ขอบคุณน้องๆด้วยที่ส่งมีมมาร่วมสนุกกันนะครับน้ำตาแตกเลยเนี่ย อาทิตย์นี้ใช้ได้อยู่นะครับแต่ก็จะมีนิดหนึ่งที่ต้องไปอยู่วันพุธนะครับแต่ไม่เป็นไร ซึ่งส่งมันได้ทั้ง2วันนั่นแหละ ยังไงก็ผมก็ ดูแม่งทั้ง2วันอยู่แล้วนะครับเพื่อน้องๆนะครับแล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเย้